สวัสดีค่ะนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกท่าน วันนี้ทีมข่าว New News จะพาทุกท่านไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้จังหวัดสงขลา เพื่อไปร่วมอนุโมทนาบุญ ในพิธีถวายสังฆทาน 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ครั้งที่ 126 และพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ค่ะ โดยพิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำเดือนพฤษภาคม ได้จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 126 ปีที่ 13 โดยพิธีกรรมในช่วงเช้า พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ ซึ่งก่อนที่จะประกอบพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ทุกท่านได้ร่วมกันสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรโดยพร้อมเพรียงกัน ซึ่งธรรมะบทนี้มีประโยชน์และมีคุณค่ายิ่งต่อพระพุทธศาสนา และต่อทุกท่านที่ได้จรดใจลงไปในบทสวด จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศลต่อผู้สวดเอง โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระครูสุวัฒน์เขตตาภรณ์เจ้าคณะอำเภอบางกล่ำเป็นประธานสงฆ์ได้รับเกียรติจากท่านนาวาอากาศเอกถาวรพันเรือง รองผู้บังคับการกองบิน 56 เป็นประธานฝ่ายฆราวาสผู้แทนคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงาน ทั้งนี้ทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกิจกรรมในวันนี้ได้มีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมาก เข้าร่วมกิจกรรมงานบุญ สร้างความปลื้มปิติให้บังเกิดขึ้นกับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกิจกรรมที่ปรากฏขึ้นในครั้งนี้ เป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาที่มีต่อพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่างน้อยๆปีหนึ่งเราก็ได้ทำบุญนะคะ เราไม่สามารถไปได้ทุกวัดเหมือนที่บอก ปีหนึ่งทำไม่ได้แน่นอน 323 วัด แต่นี่แค่วันเดียว ได้หมดเลย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ แล้วก็อยากให้มา เพราะว่า เราคนไทยนะคะ ยังไงก็ต้องทำบุญ
สิ่งที่ดีใจนะครับก็ คือ ยังเห็นพุทธศาสนิกชนของเรานะครับ ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำบุญทำทานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับ ที่ได้รับความเดือดร้อนมาตลอด แล้วก็เราก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำในครั้งนี้นะครับ ผลบุญที่พวกเราได้ทำในครั้งนี้จะส่งผลให้ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราสงบสุขต่อไปนะครับ ดีใจนะครับที่เห็นชาวพุทธของเรา แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือว่าศาสนาใดก็แล้วแต่นะครับ ที่ดำเนินกิจกรรมแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ แสดงความสามัคคีของเราคนไทยทุกคนนะฮะ น่าจะต้องมีความสามัคคีกันมากๆ
และพิธีกรรมในภาคสายเป็นพิธีมอบกองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้ครั้งที่ 91 จากวัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายโดยมีพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นผู้แทนมอบกองทุนพร้อมกับผู้แทนคณะสงฆ์ทั้งนี้พระภาวนาธรรมวิเทศได้กล่าวเปิดใจถึงพุทธบุตรคุณครูที่ทำหน้าที่ให้แสงสว่างกับเยาวชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งกองทุนนี้ก็เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คุณครูทุกท่านที่ต่างทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยรวมถึงต้องเสี่ยงภัยในการทำหน้าที่กับเหตุการณ์ในพื้นที่ นอกจากนี้พระอาจารย์สนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร ได้กล่าวถึงสถานการณ์ปัจจุบันของวัดพระธรรมกาย พร้อมทั้งได้กล่าวเชิญชวนพุทธบริษัท 4 ได้ร่วมกันเอาบุญสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เพื่อสร้างความสงบร่มเย็นให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาและประเทศชาติ ทั้งนี้ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจำนวน1จบด้วยค่ะ
ธรรมจักรกับวัตนสูตรมันเป็นยอดธรรมะจริงๆซึ่งมีหัวใจมันธรรมจักรกับวัตนสูตรเนี่ย ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมันก็มีความดับไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นได้มันก็ดับได้ ให้เรามีความมั่นคงเอาไว้ตรงนี้ ธรรมจักรกับปวัตนสูตรเนี่ยทำให้เกิดความสำเร็จ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ด้วยการฟังธรรมจักรกับวัตนสูตรและก็อนัตตลกนสูตร2บทด้วยกัน
ก็อยากเชิญชวนชาวพุทธทุกคนนะ มาสวดธรรมจักรกัน ให้สวดเยอะๆเลย จะได้มี พลังใจที่จะสู้ไปกับศาสนาพุทธตลอดไปนะ
มีความรู้สึกดีใจและยินดีเป็นอย่างมาก แล้วก็ปลื้มในงานครั้งนี้ ทุกครั้งที่ได้รับการมอบทุนก็ได้นำเงินเนี่ยไปสานต่อไปทำบุญต่อนะคะ อยากจะให้มีกิจกรรมอย่างนี้เกิดขึ้นเสมอนะคะ ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
รู้สึกว่าปลื้มนะครับปลื้มที่เรา ยังมีผู้ที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็ดูแลเราอยู่นะครับการที่เราได้เป็นครูนะครับเราก็มีโอกาสที่ดีที่จะได้สอนเยาวชนนะครับเพื่อที่จะให้รักพระพุทธศาสนาเราสอนเขาปฏิบัติสอนแนวทางดีๆที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยได้สั่งสอนเรามาตั้งแต่อดีตกาลนะครับขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับที่เมตตาให้กองทุนหนุนแรงใจช่วยครูใต้นะครับ
รู้สึกยินดีแทนครูใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็4จังหวัดของสงขลาที่มีโอกาสได้มารับ ทุนจากหลวงพ่อซึ่งเป็นโครงการที่ว่าต่อเนื่องมาหลายปีก็ท่านให้ขวัญให้กำลังใจครูที่อยู่ในพื้นที่ได้โอกาสได้สู้ต่อไปนะครับ ได้นำเงินส่วนนี้กลับไป พัฒนาโรงเรียนหรือว่า กิจกรรมทางศาสนาขอขอบคุณแทน ครูทั้งหมดนะครับท่านยังไม่ลืมพวกเราแล้วก็ขอยืนยันว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ต่อไปอนุรักษ์พระพุทธศาสนาพร้อมๆกันไปครับขอบคุณครับ
หลังจากนั้นเป็นพิธีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้วายชนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้จากเหตุการณ์ความไม่สงบ พร้อมทั้งประกอบพิธีถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวงศาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 18 เป็นประธานสงฆ์ซึ่งพิธีถวายสังฆทานครั้งนี้ได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 126 ปีที่ 13 สร้างความปลาบปลื้มปิติให้กับคณะสงฆ์คุณครูและประชาชนทุกท่านที่เดินทางมาร่วมประกอบพิธีในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งในครั้งนี้ได้มีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมกิจกรรมงานบุญอย่างเนืองแน่น ซึ่งเป็นการสร้างขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันให้กับเหล่าพุทธบุตรและคุณครูในพื้นที่ที่ไม่ยอมให้แสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมดับหายไปจาก 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นการส่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่จากพุทธบริษัท 4 สู่วีรบุรุษกองทัพธรรมที่ยืนหยัดปักหลักทำหน้าที่นำแสงสว่างสู่มหาชนชาว 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่แท้จริง สละทุกสิ่งเพื่อพระศาสน์ด้วยใจทุ่มเท ปักใจมั่น หยัดสู้โดยไม่หันเห ดังเกาะกลาง
ก็ประทับใจนะเพราะไม่ค่อยได้มีโอกาสจะได้มา ยากมากที่จะได้มาปลื้มและอบอุ่น รู้สึกอบอุ่นที่ได้ เห็นชาวพุทธร่วมกัน มาถวายสังฆทานแล้วก็ตักบาตร ก็ไม่ค่อยได้เจอนะอยู่ที่มาเลก็น้อยดูพระเยอะๆก็ รู้สึกปลื้ม
ขอขอบคุณทางวัดธรรมกายที่ได้มอบทุนช่วยเหลือครูใต้ ไว้ณโอกาสนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ กรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาถึงพวกเราสี่อำเภอของสงขลา เพราะว่าได้ช่วยให้เขามีกำลังใจต่อสู้กุศลที่ท่านทำกับพวกเราใน4จังหวัดภาคใต้นี้ ก็ขอโมทนาบุญด้วยนะ
ทีมข่าวนิวนิวส์ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันจัดมหาสังฆทานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีและงานในวันนี้ยังเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีและความห่วงใยที่มีต่อพุทธบริษัท 4 ในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ท่านเป็นตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ท่านมีกำลังใจในการปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้สว่างไสวสืบต่อไปวันนี้ดิฉันปริชาติแซ่เฮพร้อมด้วยทีมข่าวนิวนิวส์ทุกท่านต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ